สวัสดีค่ะ ช่อง Bo_Bowie นะคะ วันนี้จะมาสอนทำแหนมหมูค่ะ มาดูกันเลยว่ามีวัตถุดิบอะไรกันบ้างนะคะ อันดับแรกเลยคือ หมูบด หนึ่งกิโล อันที่สอง หนังหมูอีก อันที่สามก็คือพริก พริกเขียวนะคะ หรือใครอยากจะใช้พริกแดงก็ได้ แล้วก็ข้าวสวยหนึ่งอัน ตามด้วยกระเทียม กระเทียมนะคะ อันนี้ก็คือส่วนประกอบเสร็จแล้วก็เครื่องปรุง เครื่องปรุงของเราก็จะมีแค่เกลือ น้ำตาล แล้วก็ผงอะไรเอ่ย ผงชูรสนะคะ คือเครื่องปรุงมีอยู่แค่นี้ นอกนั้นก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของตัวเองนะคะ ว่าเราจะปรุงยังไงให้อร่อยโดยที่ไม่แหนมหมูของเราอะค่ะ ไม่เสียแล้วก็สามารถทานได้นะคะ ก็คืออันนี้อัตราส่วนนี้ก็คือขึ้นอยู่กับความชอบความอร่อยของเรานะคะ ว่าเราอะอยากจะใส่เยอะใส่มากใส่น้อยนะคะ วัตถุดิบในการทำแหนมหมูก็ไม่เยอะเลย แค่มีหนังหมู มีหมูบด มีพริกน้อยๆ แล้วก็มีข้าวเพื่อการที่เราใส่ข้าวนะคะ จะทำให้หมูเราเปรี้ยว กระเทียม กระเทียมอาจจะใส่แบบเป็นกลีบเล็กๆก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นกลีบใหญ่ขึ้นอยู่กับที่เราชอบว่าเราจะชอบแบบไหน แต่ว่ากลีบใหญ่มันจะไม่ค่อยหอมนะ ส่วนมากอะแต่ว่ากลีบใหญ่นี่อร่อยนะคะ ก็คือไปเริ่มทำกันเลย อันนี้คือขั้นตอนการเตรียมเครื่องปรุง เตรียมเครื่องที่เราจะทำแหนมนะคะ อันนี้ก็คือกระเทียม ต้องปอกเปลือกออกให้สะอาดนะคะ ลงครกกระเทียมนี้เราก็ใส่ตามที่เราสมมุติว่าหมูเราเยอะนะคะ เราก็ใส่กระเทียมสักหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะคะ เพื่อแบบมันจะได้เข้ากันเนาะ หมูก็เยอะต้องใส่กระเทียมเยอะๆจะได้กินได้เร็วๆนะคะ พอทำเสร็จแล้วเราก็ต้องเอ่อถ้าทำแหนมเสร็จแล้วทำหมดเสร็จหมดทุกอย่างแล้วเราก็ต้องพักไว้ที่อุณหภูมิห้องหนึ่งวันถึงสองวันนะคะ เกียจปอกกระเทียมนะคะ ก็ซื้อกระเทียมที่เขา ปอกให้เรียบร้อยแล้วก็เอามาตำตำตำให้ละเอียดเลย ก็จะง่ายกว่านะคะ แต่ว่าอันนี้โบต้องการความ สดใหม่นะคะ เพื่อว่าเราจะทำแล้วเราก็ มั่นใจอะ เราทำ ทำกินทำขายเนาะ เราต้องมั่นใจในเรื่องสุขลักษณะ เออกระเทียมในห้างมันก็ดีเหมือนกันแหละ แต่ว่า เออ มันก็บอก ไม่ได้ความรู้สึกแบบว่าลงมือทำเองทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย การใส่ใจในการทำอาหารนี้ก็จะทำให้อาหารอร่อยขึ้น อีกนิดนึง ไม่รู้มโนหรือเปล่า <laughs> แต่ว่ามันมันช่วยได้จริงๆนะคะ ถ้าเราทำเองหมดเราก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็อาหารของเราก็จะ อร่อยขึ้น ก่อนที่เราจะทำอาหารทุกครั้งนะคะ เราควรจะล้างมือให้สะอาดเรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วก็ตำตำกระเทียมจนกว่ามันจะละเอียดนะ ถ้าไม่ละเอียดมัน แต่ว่าถ้าบางคนที่ชอบกินกระเทียมแบบไม่ละเอียดแบบได้ผิวสัมผัสที่บอกว่า เคี้ยวแหนมไปแล้วก็กัดกระเทียมกรุบกรุบกรุบไปด้วย อันนี้ก็ แล้วแต่คนชอบนะ ไม่ต้องตำละเอียดก็ได้ ส่วนที่โบทำก็จะตำละเอียดนิดนึง ละเอียดหยาบๆละไม่ถึงกับละเอียดมาก ก็จะได้ประมาณนี้นะ แล้วก็ตักพักใส่ถ้วยไว้เลย พอเราได้กระเทียมแล้วใช่ไหมคะ เราก็มาเตรียมส่วนผสมอื่นรอ มาเตรียมส่วนผสมอื่นกันเลย แล้วก็จะมาใส่เกลือ อันนี้โบจะใช้เกลือสองแบบนะ เกลือแบบละเอียด อันนึงกับเกลือแบบ ไม่ละเอียดอันนึง อันนี้คือเกลือแบบละเอียด เกลือหยาบนะคะ หรือว่า เกลือสินเธาว์ อันนี้โบจะใช้เกลือประมาณเอ่อ ห้าสิบ เสร็จแล้วก็เป็นผงอร่อย ผงอร่อยใส่ตามชอบเลยนะคะ อันนี้เราก็จะใส่ชืบ ลงไป น้ำตาล น้ำตาลอีกชืบหนึ่ง พอเราได้ส่วนผสมนะคะ เดี๋ยวโบจะบอกอีกทีว่าส่วนผสมมีอะไรบ้างนะคะ เกลือละเอียด ยี่สิบ กรัม เกลือหยาบ ยี่สิบ กรัม แล้วก็ผงชูรส สี่สิบ กรัม แล้วก็น้ำตาล ยี่สิบ กรัมนะคะ สำหรับหมู หนึ่ง กิโลนะคะ เพื่อนๆ สามารถทำกินให้ได้ พอเราได้ส่วนผสมที่ สมบูรณ์แล้ว เราก็เอามาคลุกๆใส่กัน เพื่อเราแบบ เวลาเราทำนะคะ เราจะได้ไม่ต้องเทใส่ทีละอันเนาะ มันจะได้แบบ เข้ากันได้เลย โดยที่เราไม่ต้องแบบ เออ อันนี้จะทั่วถึงไหม แต่ว่าเราคลุกให้เป็นส่วนผสมแบบนี้เลย เสร็จแล้วอันนี้ก็คือข้าวนะ ข้าวสวย ข้าวสวยก็ใส่ประมาณ อ่า ครึ่งถุงประมาณร้อย ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบกรัม ร้อยห้าสิบกรัมต่อหมูหนึ่งกิโลนะคะ โอเค อันนี้ก็เกือบเกือบร้อยห้าสิบ จริงๆควรจะใส่ร้อยห้าสิบนะ แต่ว่าข้าวโบเหลืออยู่แค่นี้ ก็เอาไปละ ตีไปเป็นร้อยห้าสิบแล้วกัน ส่วนผสมก็จะ ที่ต้องตวงก็จะมีอยู่แค่นี้ เสร็จแล้วเราก็ มาเตรียม ทำ มาเตรียมหนังหมูกันเลยจ้ะ นี่กะละมังนะ แล้วก็เตรียมหนังหมูกันเลย อันนี้ก็ เตรียมหนังหมูนะคะ หนังหมูที่เราซื้อมาจากห้างอะค่ะ มันจะเส้นยาวๆ มันจะทำให้เราคลุกเคล้า ไม่เข้ากับส่วนผสมเนาะ เนื่องจากมันแบบ เส้นยาวๆ แล้วก็มาเตรียมตัดให้มันพอดีพอดีเนาะ จะได้แบบคั้นหมูง่ายๆหน่อย แล้วก็ตัดไปเลย นี่เห็นอย่างนี้มันก็จะแบบเออ มันจะทำให้เราแบบ คลุกเคล้าส่วนผสมของพริกของหนังหมูเนื้อหมูได้ไม่ เท่าไหร่แล้วก็เอามาตัดตัดแบบนี้ หนังหมูนี้เราก็จะใช้แค่เก้าร้อยกรัมนะ เก้าร้อยกรัมต่อหมูหนึ่งกิโล เพราะว่าเราอยากกินแหนมหมูเนาะ แหนมหมู บางคนก็อาจจะใส่ประมาณสักเอ่ออยู่ที่สักแปดร้อยกรัมต่อหมูหนึ่งกิโล แต่ว่าเนื้อหมูบดโบอ่ะ มันมาแบบ อ่า หนึ่งกิโลกับอีกสองร้อยกรัมนะคะ เราก็จะก็เลยต้องใส่หมูอยู่ที่เก้าร้อยกรัม ถ้าใครชอบหนังหมูก็ใส่เยอะๆได้นะ อัตราหนึ่งต่อหนึ่งก็ได้ หนึ่งกิโลต่อหนึ่งกิโลก็อร่อยเหมือนกัน ถ้าใครชอบแบบเคี้ยวหนังกรุบๆ แต่ถ้าใครไม่ชอบหนังเยอะก็ แล้วแต่ที่เราชอบทานนะคะ ว่าเราจะใส่หนังเยอะหนังน้อยเนาะ กรรไกรนี้ก็เป็นกรรไกรทำอาหารนะคะ ทุกคนมันจะได้แบบนี้ นี่กรรไกรทำอาหารมันจะมีเขี้ยวมันจะไม่เหมือนกรรไกรธรรมดาที่จะต้องแบบตัดไม่ดีนะคะ ต้องเพื่อนๆก็ไปหาซื้อกรรไกรที่เป็นกรรไกรทำอาหารนะ มันจะได้แบบลดระยะเวลาในการทำอาหารของเรา อาหารของเราก็จะออกมาสวยงามน่ากินนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามช่องโบโบราณด้วยนะคะ คือจะเป็นการสอนทำอาหารนั่นแหละ ถ้าคลิปนี้ถึง หนึ่งหมื่นไลค์นะคะ หนึ่งพันไลค์ก็ได้อะ เดี๋ยวจะมาสอนทำยำแหนมแสนอร่อยนะคะทุกคน จะสอนทำยำแหนมสอนทำแล้วก็จะสอนยำ มันสามารถเอาไปต่อยอดเป็นการทำขายได้นะ ถ้าใครอยากสร้างอาชีพนะคะ อย่างต่างจังหวัดอยู่ต่างจังหวัดอันนี้ก็ถ้าใครอยากจะทำเป็นอาชีพเนาะ อันนี้โบก็เป็นคนจังหวัดอีสานนะคะ สิบอกว่าจังใดล่ะ เว้าบ่เป็นเลยภาษาอีสานนี่ คันผู้ใดอยากเอาสิ สิเอาไปเฮ็ดอันขายนี่ก็เฮ็ดได้เด้อจ้า บ่หวงสูตร มาสอน แล้วก็เอาไปเฮ็ดเป็นสร้างรายได้เจ้าของได้เด้อ ดีกว่าอยู่ซื่อๆเด้อพี่น้องเด้อ แหนมหมู แหนมหมูบ้านนอกเรานี่กินดีคักที่ว่าอั่น แหนมหมูกับแหนมงัวนี่ คักขนาด เดี๋ยวอันรอบหน้าถ้าคลิปนี้ มีคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามฮอดอัน พันคนนี่เดี๋ยวข่อยสิมาสอนเฮ็ดอัน แหนมส้มงัวบ้านเฮาเอิ้นส้มงัวเนาะ ข่อยสิสอนเฮ็ดส้มงัวเลย หลังจากเตรียมหนังหมูแล้วแล้วเฮาก็สิมาเริ่มคั่นกันได้จ้ะ หนังหมูเวลาเฮาหั่นแล้วเฮา อ่าตัดตัดหั่นหั่นให้มันก็เป็นเส้นพอดีพอดีแล้วเฮาก็ เตรียมยำได้เลย ฮึบ เปลี่ยนถุงมือกัน ขอบอกว่าภาษาอีสานเลยเว้าภาษากลางมันแบบ มันบ่ค่อยถนัดปานใด ภาษาอีสานน่ะเนาะภาษาอีสานบ้านเฮา ผู้สาวกาฬสินธุ์มาเฮ็ดมาสอนเฮ็ดแหนมด้วยจ้ะ ใส่ถุงมือก่อน สิพาเฮ็ดแหนมแซ่บๆเอิ้นมาแหนมแหนมแหนมหมูนี่แหละส้มหมู อันหนังหมูนี่ก็ เก้าร้อยกรัมเด้อ เพราะว่าข่อยอัน เนื้อหมูข่อยซื้อมา หมูบดข่อยซื้อมาอัน เพิ่นเขียนอยู่แบบว่า ร้อย อัน มันเกินกิโลนึงเนาะข่อยก็เลยสิใส่หมู อันหนังหมูหลายจักหน่อย อีหลีเขาก็สิใส่หนึ่งกิโลกรัมต่อแปดร้อยกรัมนั่นแหละ แล้วแต่คนมักเด้อจ้าเด้อ คันไผมักหนังหมูหลายกะ กะอันนั้นเด้อก็ใส่หนังหมูหลายๆเดี๋ยวข่อยขอคัดอัน คัดมันหมูออกก่อนเพราะว่า บ่อยากให้มันมันหลายมันสิบ่แซ่บ เดี๋ยวคัดมันหมูออกก่อน คันผู้ใดอันบ่คัดออกก็ได้เด้อแล้วแล้วแต่ว่ามักหรือบ่มัก เนื้อหมูบดอันซื้อมามันก็สิมีมันจักหน่อย คันเราบ่มักเราก็เลือกออก เลือกมันออกได้แล้วแต่ผู้มักบ่มักเด้อ แต่ว่ามันก็บ่เป็นหยังดอกเฮ็ดมันใส่ก็ได้ เนื้อหมูบดเนาะขี้คร้านเลือกคันขี้คร้านเลือกก็บ่ก็เฮ็ดใส่ได้ อันนี้เรากำลังจะเลือกมันหมูที่มันติดมากับหมูบดออกนะคะ เผื่อใครไม่ชอบเราก็เลือกออกได้เลย เพราะว่า บางทีแบบเราซื้อหมูหมูบดมาเราไม่ได้เลือกไงว่าแบบเราจะเอาชิ้นเนื้อชิ้นอะไรเขาก็บดมาขายเป็นกิโลเนาะ เราก็ เลือกออกเอาส่วนไหนที่เราไม่อยากใช้เราดูแล้วว่าเออ มันมันเยอะเกินอย่างเงี้ยเราก็คัดออกได้ อ่ะ หลังจากที่เราอันคัด มันหมูออกไปแล้วเด้อมันก็สิได้แบบนี้ ก็สิได้เนื้อหมูจังซี่นี่นะเราก็ ใส่เครื่องเลย เครื่องที่เราเตรียมไว้ อันนี้เครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้ เราก็แบะแบะแบะหมูออกจ้ะนี่ แบะแบะแบะหมูออกจังซี่ แล้วเราก็มือเลยจกโรย ค่อยๆวานเด้อพี่น้อง วานเสร็จแล้วเราก็คนๆจักหน่อย แล้วเราก็มาวานอีก มาโรยอ่ะ นี่นะคะแล้วก็ แบะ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 ออกแล้วก็มาโรยโรยโรยเครื่องปรุงที่เราผสมไว้นะคะ เราผสมในอัตราส่วนที่พอดีแล้วเนาะ แล้วก็เริ่มคั้นเลย อันนี้จะเป็นขั้นตอนที่ ที่เราจะต้องคั้นหมูให้เข้ากับเครื่องปรุงนะคะอย่าเพิ่งใส่อย่าเพิ่งใส่อะไรแต่ว่าเราต้องคั้นอันนี้ให้เข้ากันก่อน โอ้ยบอกภาษากลางบ่อันถนัด เอาภาษาอีสานได้บ่พี่น้อง ข่อยมาอยู่กรุงเทพโดนแล้วแต่ว่าข่อยก็บอกภาษากลางบ่ค่อย บ่ค่อยได้ปานใดติดภาษาอีสานคัก อันเฮาก็คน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 คั้นคั้นเขาให้มันเข้ากันเด้อ จนเฮาได้กลิ่นหอมๆออกมาซะเกิดเพราะว่าคันเฮาคั้นบ่ดีมันก็สิเน่าเด้พี่น้อง คันคั้นบ่ดีเนื้อหมูส้ม แหนมหมูเจ้าสิเน่าเจ้าต้องคั้นดีๆ คั้นจนแบบว่าโอ้ยมันมีกลิ่นหอมพู้น คั้นจนหมูเฮาเนียนๆเด้ เนี่ยพี่น้อง มันก็สิเนียนๆจังซี่ ได้ได้ที่แล้วมันบ่เฮาก็ใส่กระเทียมเลย กระเทียมที่เฮาตำไว้ ใส่เข้าไป คั้นเข้าไป กดแห้งๆเด้อพี่น้อง อย่าไปย่านหมูมันเจ็บมันสิบ่แซ่บ เอาละค่ะ หลังจากที่เราผสมส่วนผสมให้เข้ากันแล้วเนาะ เราก็ใส่กระเทียมแล้วก็คั้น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 ไปจนกว่ากระเทียมจะเข้ากันได้ดีแล้วก็มีกลิ่นหอมออกมานะคะ เป็นไงฮะ สีสวยหรือยัง สีเริ่มสวยแล้วนะ เริ่ม เริ่มที่จะมีกลิ่นหอมแล้ว อาจจะมีบางช่วงบางตอนนะคะที่เราต้องพูดภาษาอีสานด้วย ภาษากลางด้วย เพื่อนๆก็อย่ารำคาญกันเลย ถือว่าเห็นใจสาวอีสานตัวน้อยๆด้วยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถเอาไปสร้างรายได้ได้นะคะ หลังจากเราคั้นเนื้อหมูจนมันเนียนแบบนี้แล้วเราก็จะใส่หนังหมูนะคะ ค่อยๆใส่นะ การคั้นหนังหมูให้เข้ากับเนื้อหมูนี่มันเป็นสิ่งที่ยากพอสมควร เพราะฉะนั้นเราก็ค่อยๆใส่ ค่อยๆใส่แล้วก็คั้นไป บีบอัดเข้าไป นวดแรงๆนะ ถ้านวดเบามันจะส่วนผสมไม่เข้ากัน แล้วก็เวลาเอาไปแพ็คมันจะเน่า จะเกิดน้ำเหม็นๆออกมานะคะ ถ้าเราทำไม่ดี เหมือนจะทำง่ายนะทุกคน แต่ว่าใช้พลังงานเยอะมาก กดเข้าไป อัดเข้าไป ใส่ให้หมดเลย อ่ะ หมดแล้ว นวด นวด นวดเข้าไป ใครจะนวดสองมือก็ได้นะ แต่ว่าโบถนัดที่จะนวดมือเดียวมากกว่า เราต้องนวดจนกว่าเนื้อหมูกับหนังหมูจะเนียนเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ขั้นตอนนี้จะเหนื่อยนิดหน่อย เพราะว่าเราต้องใช้พลังงานเยอะมาก จริงๆก็ถ้าใครไม่อยากทำก็ซื้อกินเอานะคะทุกคน คือมันไม่ใช่ง่ายๆนะคะ ที่จะทำแหนมหมูแล้วก็ให้อร่อยนะคะ ถ้าใครขี้เกียจก็ซื้อกินเอาค่ะ ค่ะ แล้วหลังจากที่เราผสมเนื้อหมู กับหนังหมูให้เข้ากันเป็นเนื้อเนียนๆจนปั้นได้แล้วนะคะ ส่วนผสมสุดท้ายที่เราจะใส่ก็คือ ข้าวนะคะ ข้าวอันนี้ก็บี้ๆให้มันแตก จากกันไป อันนี้ก็บี้ๆอย่าให้มันเป็นก้อนนะคะ ข้าวนี่ต้องใส่เป็นส่วนสุดท้ายแล้วนะ เทคนิคมันเป็นมันคือเทคนิคที่เราจะต้องใส่ ถ้าไม่ใส่ข้าวมันก็จะไม่ค่อยเปรี้ยวนะ ข้าวจะเป็นตัวกระตุ้นสิ่งเปรี้ยวรองลงมาจากกระเทียมนะคะ ทีนี้เราก็คลุกเคล้าข้าวให้เข้ากับเนื้อหมู หนังหมูของเรา ถ้าเราใส่ช่วงระหว่างที่คั้นอ่ะ มันจะทำให้เละไม่น่าอร่อยแล้วก็ไม่สวยนะคะ มันจะทำให้มันเละมาก อ่ะ เราก็นวดจนกว่าจะเข้ากัน เมื่อยแล้วค่ะทุกคน <laughs> ข่อยเมื่อยแล้วพี่น้อง แล้วเราก็คั้นพอพอคั้นได้สักระยะหนึ่งแล้วหมูเราหนืดแล้วเนาะ อันนี้ก็เริ่มหนืดแล้ว เราก็เช็คดูว่ามันสามารถแบบ โอ้มือข่อยซ่า ค่ะมันปั่นได้เป็นก้อนจั่งซี้แสดงว่าอัน มันได้ทีแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่ ปั่นเป็นก้อนได้ ปึ้ง ปั่นเป็นก้อนได้จั่งซี้แสดงว่าเราได้ที่แล้ว แต่ว่าเรากะ คนๆอีกจักหน่อย เบิ่งนี่ อย่าให้คนจนหมูมันจับเป็นก้อนปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บจั่งซี้นะพี่น้อง เห็นบ่ เป็นก้อนแล้ว เราก็ทดสอบเบิ่งว่ามันละเอียดพอบ่ ได้ที่แล้วค่ะพี่น้อง เราก็ปั้นเป็นก้อนเด้อ เราก็ปั้นเป็นก้อนเตรียมไว้ ปั้นเป็นก้อนส่ำนี้เตรียมไว้ เราก็สิปั้นเป็นก้อนจั่งซี้ไว้ ให้มันเต็มถาดเด้อเด้ เราก็จั่งสิมาแพ็คเทื่อเดียว ถ้าเบิ่งตอนแพ็คเด้อเด้อจ้าเด้อ เอาละค่ะ เมื่อเราทำ ทุกขั้นตอนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะ มาแพ็คหมูก้อนๆของเราใส่ถุงนะคะ แพ็คแบบนี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวทีนี้พอเรา จะมัดเราก็จะใส่พริกเข้าไปด้วยเนาะ เพื่อสีสันที่สวยงามนะคะ งั้นขอโบขอตัวไป แพ็คหมูให้เสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ เอาละค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ถึงขั้นตอนการแพ็คแล้วนะ นี่สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือมีพริก พริกสดสีเขียวนะคะ แล้วก็ หนังยางเพื่อเตรียมที่จะรัด แล้วก็ ขันไว้เลยเลยตะกร้าที่เราจะใส่นะคะ เดี๋ยวโบจะทำให้ดูนะคะว่า ทำยังไง เวลา ห่อค่ะ อย่าให้มีอากาศเข้ามาอยู่ในถุงของเรานะ เราต้องแบบบีบอัดแน่นๆเข้าไปเลย สุดฝีมือแล้วค่ะ แล้วก็พริกเขียวๆนี่ก็ยัดลงไปเลย ยัดลงไป ยัดลงไปสองเม็ดนะคะ เพื่อความสวยงาม เผื่อบางทีบางคนเขาชอบกินเผ็ดอะไรอย่างเงี้ย พอยัดพริกลงไปแล้วก็อุ๊บ อัดเข้าไป บีบเข้าไป บีบเข้าไป อัดเข้าไป แล้วก็พอเราได้ที่แล้วเราก็หมุนนะคะ มันจะเป็นสามเหลี่ยม หมุนแน่นๆเลยค่ะ อย่าให้มีอากาศอยู่ข้างในนะ ถ้ามีอากาศอยู่ข้างในมันจะ ทำให้เสียหรือว่า ทำให้แบบหมูเราเปรี้ยวช้าเนาะ อย่าให้อากาศอยู่ข้างใน เราต้อง มัดดีๆ มัดแน่นๆเลยค่ะ แบบนี้ นี่เราก็จะได้ แหนมหมูสามเหลี่ยมแบบนี้ สวยๆนะ สวยๆตึงๆเลยค่ะ ไหน ดูสิ แบบนี้ค่ะ ก็จะทำไปเรื่อยๆเนาะ ก็บีบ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  บีบเข้ามุม อัดเข้ามุม แล้วก็ใส่พริกเข้าไป ใส่พริกเข้าไปสองเม็ด บีบเข้าไป อัดเข้าไป ก็หมุน หมุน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  ก็จะได้สามเหลี่ยมสวยๆแบบนี้ สามเหลี่ยมแน่นๆแบบนี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้โบด้วยนะคะ ฝากช่องโบโบราณน้องคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์กับใครนะคะ ก็สามารถเอาไปสร้างรายได้สร้างอาชีพของตัวเองได้นะคะ โบไม่หวงค่ะ ก็คืออยากจะมาสอนวิธีการทำแหนมให้ดีให้อร่อยนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งติ๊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 งให้ครบ หนึ่งพัน ไลค์ด้วยนะคะ ฝากช่องโบโบราณไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องชาวอีสานแน่เด้อ คันไผเบิ่งคลิปนี้แล้วก็มักก็กดติดตามให้สาวน้อยกาฬสินธุ์คนนี้นำแน่เด้อจ้าเด้อ บ๊ายบาย